สถิติเด็กไทยอ้วนลงพุงสูงที่สุดในโลก ครึ่งหนึ่งของหญิงไทยและหนึ่งในสี่ของชายไทยเป็นโรคอ้วนลงพุงเพราะกินน้ำตาลล้นเกิน รอบพุงที่เพิ่มขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยอันตรายต่อสุขภาพอย่างที่เราคาดไม่ถึง ปัจจุบันคนไทยกินน้ำตาลมากถึงวันละ ยี่สิบห้า ช้อนชาแน่นอนว่าเราอาจไม่ได้ตักน้ำตาลเข้าปากโดยตรง แต่พวกมันซ่อนตัวอยู่ในนมและเครื่องดื่มอีกหลากหลายชนิดที่วางขายตามท้องตลาด และมากพอที่จะทำให้เราอ้วนขึ้น
สวัสดีครับ นี่คือ Fat Fact ความจริงรอบพุง รายการที่จะเปิดเผยว่ารอบเอวสำคัญกับสุขภาพของคุณอย่างไร ทุกครั้งที่เรากระหายต้องการเครื่องดื่มเพื่อคลายร้อน การเดินเข้าร้านสะดวกซื้อเพื่อหาซื้อเครื่องดื่มสักชนิด เราอาจกำลังซื้อความเสี่ยงอยู่ เพราะไม่ว่าจะหยิบจะจับอันไหน ก็เจอแต่เครื่องดื่มที่เพิ่มความหวานเติมน้ำตาล บางชนิดแค่หนึ่งขวด ให้ปริมาณน้ำตาลมากกว่าที่ร่างกายของเราต้องการตอนหนึ่งวัน น้ำตาลที่เกินพอดีเป็นต้นเหตุของความอ้วนและโรคร้าย เรารู้จักสิ่งที่เราดื่มดีแค่ไหน และเรากำลังดื่มอะไร รายการ Fat Fact จะแยกส่วนประกอบของเครื่องดื่มน้ำตาลสูงเหล่านี้ เพื่อหาคำตอบว่าอะไรที่เราควรดื่ม และอะไรที่เราไม่ควรดื่มครับ แต่สำหรับผมตอนนี้ทางเลือกเดียวก็คือน้ำเปล่าครับ
สมรภูมิตลาดธุรกิจเครื่องดื่มมูลค่ากว่าแสนล้านบาททั้งน้ำอัดลมนมพร้อมดื่มกาแฟชาเขียวเครื่องดื่มเกลือแร่หรือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เฉพาะตลาดชาเขียวเพียงอย่างเดียวมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท น้ำอัดลม สามหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาท นมพร้อมดื่ม สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีกาแฟและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอีกหลากหลายชนิดซึ่งล้วนขายดิบขายดีจากส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มขึ้นทุกปี แต่ในทางกลับกัน นี่หมายความว่าคนไทยกำลังถูกกระตุ้นให้บริโภคเครื่องดื่มเหล่านี้ในปริมาณที่มากขึ้น และมากขึ้นทุกปีเช่นกัน
คือขณะนี้เนี่ยมันมีตัวเลขของศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่บอกว่าคนไทยเนี่ย เสียค่าใช้จ่าย ต่อเรื่องเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเนี่ยมากที่สุดในประเทศอาเซียน คือถ้าเราเทียบกับเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ ห้าหก ประเทศตรงนี้เนี่ยนะคะ คนไทยเนี่ยมีมีรายจ่าย สำหรับเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเนี่ยสูงที่สุด อันที่สองก็คือว่าคนไทยเนี่ยดื่มน้ำอัดลม ในปริมาตรที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับ หก ประเทศเหล่านี้นะคะ ซึ่งหมายความว่าบ้านเราเนี่ย เรากำลังจะเปลี่ยนอุปนิสัยของการดื่มน้ำเปล่าที่ดีต่อสุขภาพ ไปสู่การเสียเงินซื้อ เอ่อน้ำที่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่ได้เป็นผลดีอะไรต่อสุขภาพนะคะ
บนถนนสีลม ย่านธุรกิจการค้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ แหล่งรวมของคนทำงาน เราจะพบร้านค้าเครื่องดื่มเรียงรายตลอดสองข้างทาง แต่ละวันพวกเขาดื่มอะไรกันบ้างนอกเหนือจากน้ำเปล่า เรามาลองดูและสำรวจตัวเองไปพร้อมๆกัน
ชาเย็นแก้วหนึ่งหรือว่าชาเขียวหรือว่าช็อกโกแลตอย่างละแก้ว
พวกชากาแฟครับที่เป็นประจำ
เป็นชานมช่วงบ่ายประมาณนี้ครับ วันหนึ่งก็ตกประมาณสองแก้ว
ความนิยมในการดื่มกาแฟสดของผู้คนบนถนนสีลม สะท้อนได้จากจำนวนร้านค้าที่ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด ร้านกาแฟจำนวนมากเหล่านี้พวกเขาขายได้วันละกี่แก้ว
สองร้อย ห้าสิบแก้ว
สามร้อยถึงสี่ร้อยแก้ว
ต้องมีสามร้อย
ห้าหกร้อยแก้วจ้ะ
รู้หรือไม่กาแฟสดที่หลายคนชื่นชอบนั้นอุดมไปด้วยไขมันและน้ำตาลที่ทำให้อ้วน จากการสอบถามร้านกาแฟแห่งหนึ่งถึงส่วนผสมของกาแฟแต่ละชนิด เอสเปรสโซ่สูตรกาแฟยอดนิยมใช้นมสดหนึ่งออนซ์เท่ากับยี่สิบแปดกรัมหรือประมาณเจ็ดช้อนชา นมข้นอีกเจ็ดช้อนชา ส่วนคาปูชิโน่จะหวานขึ้นไปอีกโดยจะเพิ่มน้ำเชื่อมอีกเจ็ดช้อนชา และมอคค่ากาแฟที่หวานที่สุดเพราะนอกจากความหวานจากนมข้นและน้ำเชื่อม ยังเพิ่มความหวานจากช็อกโกแลตด้วย ปริมาณนมข้นและน้ำตาลจำนวนมากในกาแฟแต่ละชนิดทำให้ร้านค้าต้องสำรองนมข้นและน้ำตาลให้มากพอสำหรับการขายในแต่ละวัน ไม่เว้นแม้แต่ร้านขายกาแฟรถเข็นร้านนี้
ชาดำโอเลี้ยงกาแฟขายก็ขายได้ทุกอย่างอ่ะ นมก็สี่สิบแปดกระป๋องต่อวันเออน้ำตาลก็ประมาณสิบแปดกิโลขึ้นไปเช้าบ่ายเย็นกินหมดอ่ะวันละสามรอบอ่ะก็มีคนหนึ่ง
หรือแม้แต่การดื่มกาแฟสำเร็จรูปพร้อมชงที่เรียกกันว่า three in one อย่าคิดว่าเราจะรอดพ้นจากความอ้วนเพราะในซองเล็กๆที่เห็นนี้ที่จริงเป็นน้ำตาลซ่อนอยู่มากกว่าครึ่ง และยังแถมด้วยโซเดียมหรือเกลือมาให้เราอีกด้วย
แต่ละวันคุณผู้ชมเข้าร้านสะดวกซื้อบ่อยแค่ไหนครับ และเวลาเข้าร้านสะดวกซื้อคุณผู้ชมเลือกซื้ออะไรกันครับผมเชื่อว่าหนึ่งในสินค้ายอดนิยมก็คือเครื่องดื่มน้ำตาลสูงที่ทำให้รอบเอวเราขยายนะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ
ไม่น้ำเปล่าก็ชาเขียว
เครื่องดื่มชูกำลัง ชาชาเขียว
น้ำเฉาก๊วยเก๊กฮวยพวกนี้หรือว่าชาเย็น
ชาครับ
Fat Fact จะแยกส่วนประกอบของน้ำตาลในเครื่องดื่มเหล่านี้ให้ดู ชาเขียวขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หลากหลายยี่ห้อในท้องตลาดมีปริมาณน้ำตาลตั้งแต่ สามจุดเก้าห้า ถึง สิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบได้กับน้ำตาล สามจุดเจ็ดสอง ถึง เจ็ดจุดหกห้า ช้อนชา น้ำผลไม้ผสมขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร ปริมาณน้ำตาล สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบ ช้อนชา เครื่องดื่มน้ำผักและผลไม้ขนาด สามร้อย มิลลิลิตร น้ำตาล สามสิบเอ็ด กรัม หรือเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ด ช้อนชา ยังมีเครื่องดื่มอีกหลากหลายชนิดที่วางขายในท้องตลาด ทุกชนิดล้วนต่างมีน้ำตาลซ่อนอยู่ ซึ่งน้ำตาลปริมาณสูงที่ร่างกายได้รับจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงาน และส่วนที่เกินจะกลายเป็นไขมันสะสมที่รอบพุง ดังนั้นหากเราดื่มโดยปราศจากการออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญน้ำตาลที่กินเข้าไป พุงเราจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น มันจึงน่าจะเป็นเครื่องดื่มเพิ่มพุง มากกว่าเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเหมือนอย่างคำที่โฆษณา
ชาเขียวตัวตัวของเขาเองเนี่ยก็มีการศึกษาว่ามีบางส่วนที่ช่วยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่นะคะในขณะเดียวกันโยเกิร์ตเองก็เหมือนกันโยเกิร์ตก็เป็นนมนมที่มีการหมักแล้วก็เป็นนมเปรี้ยวขึ้นมาซึ่งซึ่งก็จะมีเอนไซม์บางตัวที่มีแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเวลาที่เราดื่มพวกนี้พอเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปถ้าใครเคยอ่านในส่วนประกอบของชาเขียวเราจะเห็นว่าเขาจะมีปริมาณชาเขียวเนี่ยในสัดส่วนซึ่งน้อยมากนะคะแล้วก็จะไปเติมน้ำตาลปรุงแต่งรสใส่กลิ่นหอมนะคะในขณะที่นมเปรี้ยวเองเหมือนกันถ้าเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนี่ยเราก็จะเจอว่าเเขาเขาลดปริมาณนมนมจริงๆมีค่อนข้างจะน้อยจะมีน้ำตาลเยอะใส่น้ำผลไม้บ้างใส่น้ำ ใส่สารปรุงแต่งกลิ่นบ้าง ทำให้เราได้ประโยชน์น้อยมากนะคะจากนมเปรี้ยวกับหรือชาเขียวที่พูดกันมันเป็นความเข้าใจผิด
และไม่เฉพาะผู้ใหญ่ แต่เครื่องดื่มเหล่านี้กำลังระบาดไปสู่เด็กๆของเราด้วย ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร หลังจากเสร็จกิจกรรมหน้าเสาธงในช่วงเช้า เด็กๆจะได้รับนมคนละหนึ่งกล่อง กล่องที่สองในช่วงก่อนนอนกลางวัน และกล่องที่สามหลังจากตื่นนอน จากการสังเกตพบว่านมที่เด็กๆดื่มกันอย่างอร่อยๆนั้น มีทั้งนมรสหวาน นมรสช็อกโกแลต และนมเปรี้ยว ที่พ่อแม่มักเลือกให้เด็กๆกิน เพราะโฆษณาว่ามีจุลินทรีย์ที่ช่วยให้การขับถ่ายดี แต่สิ่งหนึ่งที่คำโฆษณาไม่ได้บอกไว้คือ มันมีปริมาณน้ำตาลสูงมาก ปริมาณน้ำตาลสูงอย่างน่าตกใจในนมทั้งสามชนิด ลองคิดดูว่า มันควรจะเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับเด็กๆหรือไม่
หากเราอ่านฉลากข้างเครื่องดื่มบางชนิดบางยี่ห้อ เราอาจไม่รู้ว่ามีน้ำตาลผสมอยู่ เพราะเขาไม่ใช้คำว่าน้ำตาลตรงๆครับ แต่จะมีคำว่าซูโครสหรือฟรุกโตส ซึ่งนั่นก็หมายถึงน้ำตาลเช่นกันครับ และน้ำตาลที่ถูกผสมอยู่ในเครื่องดื่มเพิ่มพุงมากที่สุดก็คือฟรุกโตสครับ เพราะมันราคาถูกและให้ความหวานจัด แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นปัญหากับพุงของเรามากที่สุดด้วยครับ เพราะมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนจากความหวานเท่านั้น แต่มันยังไปทำลายสิ่งที่เรียกว่ากลไกความอิ่มของร่างกาย ที่จะทำให้เรากินอาหารมากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น โดยที่เราไม่รู้สึกอิ่มอีกด้วยครับ
ฟรุกโตสคือน้ำตาลสกัดจากผลไม้ที่มักใช้ในเครื่องดื่มสำเร็จรูป นอกจากมันจะทำให้เราอ้วนไม่ต่างจากน้ำตาลทุกชนิดแล้ว ยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพด้านอื่นๆ อย่างที่เราคาดไม่ถึง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ทำการทดลองในหนู พบว่าการกินน้ำตาลฟรุกโตสมากเกินไป ส่งผลต่อการทำงานของสมอง ทำให้ความจำสั้นและการเรียนรู้ต่ำลง สถาบันอาหารสวิตเซอร์แลนด์รายงานว่าน้ำตาลฟรุกโตสจะทำให้แบคทีเรียในลำไส้เกิดการเปลี่ยนแปลง และขัดขวางไม่ให้ร่างกายส่งสัญญาณอิ่มไปยังสมอง เราจึงยิ่งกินอาหารมากกว่าเดิม
ความอิ่มความหิวของคนเราเนี่ยมันมีตัวควบคุมหลักๆเลย ออยู่ที่สมองนะคะ การที่ เรากินอาหารเข้าไปแล้วกระเพาะขยายขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นกลไกอันหนึ่งที่เริ่มส่งสัญญาณไปแล้วว่ามีอาหารเข้าไปนะคะอันที่สองคือเมื่ออาหารเข้าไปแล้วเนี่ย จะกระตุ้น ให้เซลล์ที่บุอยู่ที่กระเพาะและลำไส้เนี่ยส่งสัญญาณเป็นฮอร์โมนออกมานะคะถ้าเราได้อาหารเพียงพอฮอร์โมนนี้ก็จะกด เป็นสัญญาณส่งไปกด ส่วนกระตุ้นที่ประสาทเนี่ยค่ะว่า จะรู้สึกอิ่มได้แล้วนะคะหรือมีการศึกษาว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของเลือดที่เลี้ยงสมองส่วนที่บอกว่าหิวหรืออิ่มเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเช่นถ้า กินน้ำตาลที่เป็นฟรุกโตสเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่ลดลงก็คือทำให้เรายังอยากกินอยู่นะคะเชื่อว่าถ้าเรารับประทานฟรุกโตสหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลฟรุกโตสก็จริงแต่ไม่มากเกินควรอันนี้ก็ไม่มีไม่มีปัญหานะคะ
เครื่องดื่มน้ำตาลสูงจำนวนมากที่อยู่รายล้อมตัวเราพร้อมกับกลยุทธ์ทางการตลาดที่กระตุ้นให้เราดื่ม ไม่น่าแปลกใจที่ปัจจุบันคนไทยมีรูปร่างท้วมจนถึงเข้าขั้นอ้วนมากกว่า สิบเจ็ด ล้านคน สองหมื่น คนต้องตายทุกปีเพราะโรคที่เกิดจากความอ้วน และรอบเอวที่เพิ่มขึ้นทุกๆ ห้า เซนติเมตรคือโอกาสเสี่ยงเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง สามถึงห้า เท่า ดังนั้นถึงจะเป็นพุงของคนผอมก็อันตรายไม่ต่างจากพุงของคนอ้วน
เป็นที่รู้กันครับว่าการกินน้ำตาลที่มากเกินไปทำให้ป่วยด้วยโรคอ้วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบาหวานครับสถิติผู้ป่วยโรคเบาหวานในประเทศไทยพุ่งสูงขึ้นทุกปีที่น่าตกใจก็คือโรคเบาหวานที่เราเคยคิดว่าเป็นโรคสำหรับผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัยแต่มันสามารถเกิดกับเด็กเล็กๆได้ด้วยครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีครับสถานที่ที่มีผู้ป่วยโรคเบาหวานที่เกิดจากการกินน้ำตาลมากเกินไปด้วยวัยเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้นครับไปค้นพบความจริงที่อันตรายและแสนน่ากลัวที่อยู่รอบพุงกันครับ อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยมีเด็กที่ป่วยด้วยโรคเบาหวานอายุน้อยสุดเท่าไหร่ครับ
เจอคนไข้ประมาณสี่ปีค่ะ
สี่ขวบเองนะครับ
ค่ะ เด็กอ้วนรุนแรงมาก แล้วที่สำคัญคุณแม่เป็นเบาหวาน
อ๋อมีประวัติในครอบครัว
เพราะฉะนั้นประวัติความเสี่ยงในครอบครัวเป็นส่วนที่สำคัญที่เราจะต้องคิดถึงว่าเด็กมีความเสี่ยงหรือเปล่า
อ๋อครับ
เราก็เทสน้ำตาลไปเพราะว่าเขาเป็นเบาหวานระยะเริ่มต้นแล้ว
ตอนนี้อาจารย์พอจะมีเคสผู้ป่วยที่เป็นกรณีศึกษาที่เป็นเด็กอยู่ไหมครับ
โอ้มีค่ะ วันนี้โชคดีมากนะกับทางรายการ เพราะว่าหมอเพิ่งเอาเด็กประมาณหกปี
ครับ
หนักสี่สิบกิโล
โอ้โหอาจารย์สี่สิบกิโลอายุแค่หกขวบเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ้วนรุนแรงค่ะ ประวัตินี้น้องเขาจะมีนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมานั่งหายใจกลางคืน้
โอ
นะ น้องเขามีต่อมทอนซิลโตร่วมกับที่อ้วนรุนแรง
คือหายใจลำบากด้วยครับ
ใช่ทำให้ทางเดินหายใจมีปัญหาอุดตันช่วงกลางคืนเวลาหลับ
อาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าน้องเขามีเรื่องเบาหวานหรือว่าโรคอะไรบ้างครับ
คือตอนนี้เรื่องภาวะแทรกซ้อนเราไม่ทราบอย่างอื่นเลยยกเว้นเรื่องปัญหาหายใจ
อ๋อครับ
แต่ว่าเรื่องภาวะเบาหวานหรืออย่างอื่น เรื่องไขมันสูง เราจะเจาะเลือดพรุ่งนี้เช้า
อ๋อครับ
เพื่อจะดูน้องมีความผิดปกติอะไรบ้างนะคะ
ครับผมอาจารย์ครับแล้วน้องคนนี้เนี่ยมีสัญญาณหรือความเสี่ยงเบาหวานอะไรไหมครับ
ผิวดำตรงนี้มันจะเป็นลักษณะผิวที่หยาบกว่าปกติ
ครับ
ในบางรายอาจจะดำเหมือนถ่านเลยก็ได้ในกรณีที่เขากินหวานมากๆ
ที่เป็นรอยดำหยาบอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ระดับตรงนี้จะสัมพันธ์กับอินซูลินในเลือด
สิ่งที่จะน่าเป็นห่วงที่สุดในกรณีที่น้องบอสตรวจพบเบาหวานคืออะไรครับ
ก็เหมือนโรคเบาหวานในผู้ใหญ่ละค่ะ
ครับอาจารย์
แต่เนื่องจากน้องเขาอายุยังน้อย การรักษาก็ต้องควบคุมน้ำหนัก พอน้ำหนักลงมาได้ดีเนี่ยภาวะเบาหวานมันก็จะดีขึ้นด้วย
อืม
นะคะ
แต่ตอนนี้มีอะไรที่น่าห่วงก่อนไหมครับอาจารย์
ตอนนี้ที่น่าห่วงก็คือปัญหาที่คุณแม่พาเด็กมาโรงพยาบาลก็คือ
นั่นคือ
นอนหยุดหายใจ
สาเหตุของโรคเบาหวานกับโรคอ้วนในเด็กไทยในยุคปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ผู้ร้ายที่สำคัญคืออะไรครับ
เด็กเบาหวานปัจจุบันที่เป็นชนิดที่สองเนี่ย
ครับอาจารย์
พ่อแม่ไม่เป็นเบาหวานไม่อ้วนก็มีเยอะนะคะ เกิดจากการเลี้ยงดูอย่างเดียวงั้นการบริโภคอาหารมากทุกอย่างที่ให้พลังงานก็มีสิทธิ์อ้วนได้ทั้งนั้น
อ๋อครับ พูดง่ายกินเยอะกินจุเนี่ย
ค่ะใช่โดยเฉพาะถ้ากินหวาน
อ้วนได้ครับ
หากประเทศไทยไม่สูญเงินมหาศาลนี้ไป เราคงมีเงินมากพอที่จะนำไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆอีกมาก ขณะเดียวกันค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มมากขึ้นหมายความว่าประเทศไทยกำลังมีคนป่วยเพิ่มมากขึ้น ที่โรงเรียนอนุบาลจอมบึงโรงเรียนที่ได้ชื่อว่าอ่อนหวาน สถานที่ที่เครื่องดื่มน้ำตาลสูงในท้องตลาดไม่สามารถกล้ำกลายเข้ามาคุกคามสุขภาพของเด็กๆมีการกำหนดชนิดของเครื่องดื่มตรวจสอบส่วนผสม หากน้ำตาลสูงเกินไปจะไม่อนุญาตให้ขายในโรงเรียน ลดใช้น้ำตาลปรุงอาหารในครัวหรือน้ำสมุนไพรหลากหลายสีที่เด็กๆดื่มก็มาจากมือของแม่ครัวที่ผ่านการฝึกฝนให้รู้ว่าวิธีทำอย่างไรน้ำตาลจึงจะพอดีรสชาติไม่หวานเกินไป นี่เป็นความสำเร็จของคนในสังคมกลุ่มเล็กๆที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนสังคมของตัวเอง แต่ในสังคมระดับประเทศ เรายังไม่ประสบความสำเร็จที่จะผลักดันมาตรการทางภาษีเพื่อควบคุมการดื่มเครื่องดื่มน้ำตาลสูงเหมือนประเทศอื่นๆ
หนึ่งคือกำหนดเลยว่าเครื่องดื่มอะไรห้ามเข้าโรงเรียนบ้างนะคะไม่ให้เข้าโรงเรียนเลยเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มที่อาจจะไม่เหมาะสำหรับเด็กอาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะคะอันที่สองก็คือเขาใช้กระบวนการที่ กำหนดนะคะปริมาณ นะคะว่าจะเข้าได้ก็คือจะต้องมีน้ำตาลไม่เกินเท่าไหร่นะคะมีส่วนประกอบของอะไรบ้างมาตรการเหล่านี้เนี่ยมีการศึกษาแล้วก็มีการประเมินผลนะคะที่ใช้กันเยอะเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ทดลองใช้ไปแล้วเขาเจอเลยนะคะว่าเด็กมัธยมที่อยู่ในในโรงเรียนที่ไม่มีการขายของพวกนี้นะคะจะทานมีพฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะในชีวิตประจำวันเนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดน้อยลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสามารถจัดการนะคะให้มี ให้มีมาตรการเรื่องภาษีนะคะสำหรับเครื่องดื่มเหล่านี้การแล้วทำให้ราคาเนี่ยสูงมากขึ้นเนี่ยโอกาสของของคนที่จะเข้าถึงนะเครื่องดื่มพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีรายได้น้อยหรือเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเนี่ยก็จะน้อยลง
สำหรับตัวเราและครอบครัวของเรา มีหลากหลายวิธีที่เราจะป้องกันตัวเองเพราะโรคร้ายจากเครื่องดื่มน้ำตาลสูง หากชอบดื่มกาแฟให้ดื่มกาแฟร้อนแทนกาแฟเย็นที่อุดมไปด้วยไขมันและน้ำตาล และต้องไม่ใช่กาแฟสำเร็จรูปแบบ ทรี in วัน เลี่ยงดื่มเครื่องดื่มน้ำตาลสูงทุกชนิด เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าน้ำเปล่าคือเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับร่างกาย ตั้งสติและถามตัวเองก่อนซื้อว่าจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องดื่มเครื่องดื่มน้ำตาลสูงเหล่านี้ อ่านฉลากเครื่องดื่มก่อนซื้อทุกครั้งเพื่อคำนวณว่าเรากำลังเอาน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนเข้าปาก ไม่ควรให้เด็กเล็กดื่มนมรสหวานชาเขียวและนมเปรี้ยว สำหรับผู้ใหญ่อย่าเลี่ยงเครื่องดื่มน้ำตาลสูงด้วยการหันไปดื่มน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะคุณจะยิ่งอ้วนขึ้น เนื่องจากความหวานที่ลิ้นจะหลอกสมองว่ากำลังได้รับพลังงานแต่เมื่อไม่มีพลังงานสมองจะสั่งให้ร่างกายกินอาหารมากขึ้น ออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญพลังงานจากน้ำตาลที่กินเข้าไป น้ำตาลสองช้อนชาเท่ากับการวิ่งสิบนาที สี่ช้อนชาเท่ากับการเล่นบาสเกตบอลยี่สิบนาที หกช้อนชาเท่ากับการกระโดดเชือกสิบแปดนาทีและแปดช้อนชาเท่ากับการว่ายน้ำสามสิบสองนาที
เมื่อเราได้รู้จักโทษและอันตรายของน้ำตาลกับความหวานซึ่งนำไปสู่ความอ้วนอันเป็นที่มาของโรคร้ายแล้วเราก็สามารถที่จะเรียนรู้และหลีกเลี่ยงด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งการกินและการดื่มของเราได้ตั้งแต่ในวันนี้ครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมที่อุดมไปด้วยน้ำตาลของคนไทยหรือมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินดื่มของตัวเองเพื่อป้องกันตัวเองจากโรคอ้วนลงพุงสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมแสดงเจตนารมณ์ลงชื่อเรียกร้องให้กระทรวงศึกษาธิการออกกฎควบคุมให้โรงเรียนทุกแห่งเป็นสถานที่ปลอดน้ำอัดลมได้ที่ Facebook ลดพุงลดโรคครับเพราะการเปลี่ยนแปลงวิถีการกินของตัวคุณไม่ได้ส่งผลเฉพาะเพียงสุขภาพของตัวคุณหรือคนในครอบครัวเท่านั้นครับ แต่มันเป็นการแสดงพลังของการรู้จักเลือกกินอย่างเข้าใจเพื่อสุขภาพที่ดีของคนทั้งสังคมโดยเริ่มจากนโยบายของตัวคุณเองครับสำหรับวันนี้ Fat Fact ความจริงรอบพุงสวัสดีครับ